ความสัมพันธ์กับสายน้ำก็ถือว่ามันเป็นหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาแต่เกิดจนฮอดปัจจุบันเลยก็จนกว่าสิฮอดมื้อเบิดสิ้นชีวิตเนาะแต่ก่อนมีเขื่อนน่ะมันมีความอุดมสมบูรณ์หลายหม่องนี้คือแหล่งที่มันปลาที่มันหลายอีหลีเนาะบ้านบุงหวายปลาหลายนี่สุดยอดคันสิกินข้าวแต่ละมื้อนี่มั่นใจได้เลยว่าไปหาปลาในห้วยมันได้กินข้าวคืออาหารหลักที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็พอได้เกี่ยวได้เก็บได้กำได้ผลผลิตมันเท่าไว้ได้อยู่ได้กินได้หลังจากมีเขื่อน เปลี่ยนไปสู่ยุคที่เฮาบ่มีหยังสิกินแล้ว
เฮาก็เริ่มสงสัยเมื่อ2543ก็คือมีน้ำท่วม น้ำท่วมที่ผิดปกติ แม่ก็จูงงัวไปไร่ไปนาตามปกติหั่นล่ะ ตอนแม่ไปเอ๊ะน้ำเป็นหยังจั่งขึ้นเร็ว พี่น้องน้ำชีน่ะเขาเจ้าก็ดำนาอยู่ ดำนาอยู่ เอ้ายาย น้ำมันคือขึ้นจั่งซี้ก็ถามกันอยู่ แม่ก็เอางัวไปล่าม สวยมาน้ำเคียงแอว ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศให้พี่น้องอพยพ ก็คือกระทบเศรษฐกิจของพวกแม่ ระบบนิเวศพวกแม่ก็พัง ระบบถ้าไอ้สัญจรของแม่ก็ท่วมเป็นเวลา 3-4 เดือน พวกแม่ก็ต้องนั่งเรือท้องแบน งัวของพวกแม่ สัตว์เลี้ยงของพวกแม่ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าเทิงโคก
แต่ผลกระทบที่เห็นได้ชัดหลังจาก 43 เป็น 20 กว่าปีแล้วแหละถามว่าผู้แทนหรือสสผู้ใดเคยมาเยี่ยมมายามมาถามไถ่พี่น้องจักเทื่อบ่ตัวนี้ บ่มี แม้แต่เฮาไป เรียกร้องไปหน้าศาลากลางไปหน้ากระทรวง ก็ยังมีคำถามว่าผู้แทนเจ้าไปไสผู้แทนเฮาอยู่ไส เขาคิดอิหยังกันอยู่ก็ยังงงกับเขาอยู่คือกัน เขาเป็นนักการเมืองเป็นคนของพรรคการเมือง และมีคำถามว่าพรรคการเมืองเป็นของไผ
คันเพิ่นได้เป็นนักการเมืองนี่ เพิ่นสิช่วยพวกแม่เฮ็ดเรียกร้อง ค่าน้ำท่วมย้อนหลังตั้งแต่43ฮอด47นี่คันเพิ่นสิช่วยเพิ่นบ่ต้องเอามาหาเสียงดอกให้เพิ่นเข้ามาช่วยเลยถึงเพิ่นสิบ่แม่นเพิ่นสิเป็นสสหรือบ่แม่นสสหรือบ่แม่นบ่เกี่ยวคันเพิ่นมีใจเป็นธรรมน่ะเพิ่นมาช่วยพวกแม่เลย บ่แม่นว่าใกล้ๆสิเลือกตั้งมาหาเสียง สมมุติว่าสิมีนักการเมืองที่ว่าเพิ่นไฟแรงน่ะเพิ่นพร้อมสิมาช่วยไทบ้าน ช่วยผลักดันยาโครงการเก่าอะเพิ่นเฮ็ดนะโครงการเก่าโขงชีมูลน่ะเพิ่นเฮ็ดมาเนี่ย มันก็ทันได้แก้ปัญหาให้พวกแม่ได้ให้เพิ่นขอให้เพิ่นช่วยผลักดันว่าโครงการใหม่ก็อย่าเอาเข้ามาทับถมพวกแม่ คือโครงการใหม่ในที่นี้ก็คือโครงการเลยโขงชีมูล
ในประเด็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำเองเนี่ยรัฐก็ยังคิดแบบเก่าบ่มีมุมมองอีหยังแบบใหม่นอกเหนือจากว่าไปหาโครงการอย่างเดียวแล้วก็มาเอาโครงการมา กำหนดลงในพื้นที่หม้องนั้นแล้วก็อ้างว่าเพื่อการเกษตรคือมันเป็น มุมมองที่บ่ได้เปิดกว้าง ที่สิยอมรับความคิดเห็นของพี่น้องในระดับล่างว่าเฮ้ยการจัดการน้ำแบบเจ้าเนี่ย นะครับมันก่อให้เกิดผลกระทบนะเขามองน้ำคือน้ำนะ วิธีคิดของเขาเขาไม่ได้ มองน้ำคือวิถีชีวิตคือพี่น้องเด้ พี่น้องนี่คือมองน้ำนี่คือเป็นวิถีชีวิตแล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องดิน ป่านำพี่น้องต่อสู้มาเนี่ยประมาณ4รัฐบาล5รัฐบาลเนี่ยนะ เฮายังบ่ทันเห็นนะครับ ว่านักการเมืองสิยื่นมือเข้ามาซอยแบบเป็นจริงเป็นจังเฮาก็เข้าใจกันอยู่ว่า เขามีหน้าที่เขามีอำนาจในการที่สิกำหนดนโยบายครับเจ้ากำหนดนโยบายมาแต่ละเทื่อเนี่ยบ่เคยฟังเสียงของฝ่ายประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เลยแต่เจ้าอ้างแบบว่าประชาชนเลือกเจ้าเป็นตัวแทนมาแล้วนะครับฉะนั้นก็คือ บ่ได้มีความหวังกับพวกนักการเมืองแต่เขามีความหวังกับ กระบวนการของประชาธิปไตยนะครับที่เปิดกว้างให้กับพี่น้องเนี่ยได้มีช่องทางในการเคลื่อนไหวและก็เรียกร้องสิทธิ์นะครับที่พี่น้องมีสิทธิ์และก็เรียกร้องกับหน่วยงานราชการหรือรัฐบาลณรัฐบาลนั้นๆ